นะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ได้ free game ตอน bet เจ็ดสิบห้าบาท โอ้ยโคตรปัง เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะแตกเท่าไหร่ อือหือเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทคูณสามนะจ๊ะ คูณสาม อือหือหกร้อยยี่สิบห้าคูณสาม เดี๋ยวมาดูว่าตานี้เราจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ bet เจ็ดสิบห้าบาทจะแตกให้เราเท่าไหร่ จะถึงหมื่นหรือเปล่า ถึงหมื่นไหม ถึงหมื่น หมื่นแหละ อีกสามพัน โอ้โห เกินคาด เกินคาด หืม อีกหนึ่งรอบครับผม หืม ไม่ธรรมดา เราแตกไปเท่าไหร่น้องๆหนูๆ โอ้โห เราแตกมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยบาทเลยนะครับ น้องๆหนูๆ เกินคาดมากเลยนะครับ แบบนี้นะครับที่น้องๆต้องการนะครับผม เราแตกมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยบาทเลยนะครับ เราลง bet แค่เจ็ดสิบห้า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมน้อนๆหนูๆทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องน้อนหนอนนะครับผม วันนี้น้อนหนอนมาแนะนำสล็อตเทพแห่งโชคลาภความเฮงๆ มั่วไปหมดแล้วชื่อ <laughs> วันนี้นะครับผมน้อนหนอนมาเล่นกัน bet ที่สิบห้าบาทนะครับ เกมนี้น้อนหนอนเคยเล่นแล้วรู้สึกว่า อืม แตกดี ดีพูดเลยว่าดี ดีมากด้วย อ่ะ วันนี้เดี๋ยวน้อนหนอนมาให้ดูกันว่ามันจะแตกดีขนาดไหน น้อนหนอนมีทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ น้องๆหนูหนู น้อนหนอนลง bet ที่ สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้น้อนหนอนมาเล่นให้ดูว่ามันจะแตกขนาดไหนละกันนะครับผม อ่ะ ลองปิดปุ่มเทอร์โบดู ปิดไปก็รู้สึกช้าเปล่าๆ <laughs> เปล่าๆ ปิดไปก็รู้สึกช้าเปล่าๆ ยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะ อุ๊ย free game เอ้ย ได้ free game แล้วเว้ย น้องหมาน่ารักมากเลยอ่ะ ได้ free game แล้วนะจ๊ะ ได้ free game มาแล้ว มาดูว่าเจ็ดเกมนี้นะจ๊ะ เราจะแตกที่เท่าไหร่นะจ๊ะ อ่ะ ยี่สิบบาทคูณสาม เท่าไหร่ ฟรีเกมรอบแรกเราคิดว่าน่าจะแตกแบบว่า นี้หน่อยนะ นี้หน่อย แต่ว่าแตกแบบนี้น้อนหนอนก็ชอบเหมือนกันนะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งรอบ เหลืออีกหนึ่งรอบ ยังไงดีครับ โอ้โห คะแนนเกมฟรีของเราชนะมาที่เท่าไหร่ big win หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเลยนะจ๊ะ เราลง bet ที่สิบห้าบาทเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อยเยอะเหมือนที่เราคิดไว้พูดแบบนี้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีแตกรอบสองหรือเปล่า แต่น้นหนอนมั่นใจว่าจะต้องมีแตกรอบสองแน่นอน น้นหนอนมั่นใจ พับเขาให้ ไม่มี เงียบกริบ เงียบกริบเลยครับ ทำไมเงียบอย่างนี้ อ่ะ มายี่สิบบาท เงียบกริบ สิบสองบาทห้าสิบ Big win มาอีกแล้วจ้า โอ้โห เราเพิ่ม bet มาที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า บาท big win เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้โห อื้อหือ เราแตกมาที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ น้องๆหนูๆ โอ้ย ใครจะไปคิดนะครับ ว่ามันจะแตกขนาดนี้ ที่แตก สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ เพราะว่าเราลง bet ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้า บาทเลยนะจ๊ะ น้องๆหนูๆ เออ ว่าไม่ได้เด้อ ว่าไม่ได้เด้อเกมนี้ บอกแล้วว่าเขาปังจริง อือหือ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ตอนนี้เราเพิ่ม bet มาที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะจ๊ะ น้องๆหนูๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพิ่มที่เพิ่ม bet มาที่ เจ็ดสิบห้า บาทแล้วเนี่ย จะปัวจะปังขนาดไหนนะจ๊ะ เราคิดว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะทำให้เราผิดหวังนะคะ อ่ะ ยังไง สามสิบเจ็ดจุดห้า บาทและ bet เราจะสลับ bet ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราจะสลับ bet ไปเรื่อยๆ สลับ bet ไปที่ เจ็ดสิบห้า บาทบ้าง สามสิบเจ็ดจุดห้า บาทบ้างนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ได้ฟรีเกมตอน bet เจ็ดสิบห้า บาท โอ้ยโคตรปัง เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะแตกเท่าไหร่ อื้อหือ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทคูณสามนะจ๊ะ คูณสาม อื้อหือ หกร้อยยี่สิบห้า คูณสาม เดี๋ยวมาดูว่าตานี้เราจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ bet เจ็ดสิบห้า บาทจะแตกให้เราเท่าไหร่ จะถึงหมื่นหรือเปล่า ถึงหมื่นไหม ถึงหมื่น หมื่นแหละ อีกสามพัน โอ้โห เกินคาด เกินคาด หืม อีกหนึ่งรอบครับผม อือไม่ธรรมดา เราแตกไม่เท่าไหร่น้องๆหนูๆ โอ้โห เราแตกมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทเลยนะครับ น้องๆหนูๆ เกินคาดมากเลยนะ ครับ แบบนี้นะครับที่น้อนหนอนต้องการนะครับผม เราแตกมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทเลยนะครับ อื้อหือ เราลงเบ็ดแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะครับ ตอนนี้เราบวกมาที่ สองหมื่น บาทเต็มๆเลยนะครับ เนินๆหนูๆ เพราะว่าเรามีเบ็ดมา หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ อ่ะ เราจะไม่ย่อท้อเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะ
Wow.
อื้อหือ เมื่อกี้แบบว่าสุดปังอ่ะ สุดปัง วันนี้ต้องยกให้น้องหนอนนะครับผม ต้องยกให้เขาจริงๆ จริงๆเลยเชียว อ่ะ เราไปเบ็ดที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะจ๊ะ เราไปเบ็ดที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วเดี๋ยวเราจะลดเบ็ด เราจะเพิ่มเบ็ดลดเบ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่สูตรอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเราก็เล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ย big win มาอีกแล้วจ้า big win มาอีกแล้วจ้า สี่ร้อย บาท อื้อหือ ไม่ธรรมดา อ่ะ ไปกันต่อเรื่อยๆ ยังไงดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เราจะบอกว่าแบบโอ้ตายแล้ว เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราแตกขนาดนี้ อุ๊ปส์ แต่เราคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบเราแตกขนาดนี้แล้วเขากลับมันตีกลับคืนไป <laughs> แต่ก็ไม่หรอก ไม่หรอกจริงๆ วันนี้เราจะมาไฟท์มาดู ยังไงดีครับ ถ้าหลังๆมาไม่แตกนี่มีใครจะว่านั้นหนอนไหมครับผม แต่น้องหนอนแตกให้ตั้งสองหมื่นแล้วนะ น้องน้องหนอนแตกมาตั้งสองหมื่นแล้วนะ จริงๆ
Wow.
อ่ะ โอ้โห ห้าบาท ตอนนี้ลดเหลือเบ็ดที่สิบห้าบาทแล้วนะจ๊ะ บางคนที่ดูคลิปน้องหนอนก็อาจจะรำคาญเพราะว่าเสียงไม่ใช่เสียงเสียงน้องหนอนจะอะไรแล้วจะได้เจ้าโทษทีฮะน่าตบแหละ เอาจริงๆน่าตบแหละน้องหนอนคิดว่า อื้อหือ สี่ร้อย สี่ร้อยบาท น้องหนอนคิดว่าแค่แตกแบบนี้ก็โอเคแล้ว แตกแบบนั้นก็โอเคแล้ว จริงๆอ่ะน้องหนอนยังเล่นไม่ถึงห้านาทีเลยนะ ที่แตกหมื่นแปดเมื่อกี้ น้องหนอนยังเล่นไม่ถึงห้านาทีเลยแตกแล้วงงมาก
Wow.
เดี๋ยวมาดูตอนนี้ ถ้าตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ น้องหนอนจะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม เพราะว่าน้องหนอนแตกมาสองหมื่นนี่น้องหนอนสบายใจแล้วครับผม น้องหนอนสบายใจแล้ว เพราะว่าน้องหนอนมีตังกินขนมแล้วนะครับผม อ่ะ งั้นน้องหนอนขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมเดียวกับน้องหนอนเนี่ย สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องหนอนด้วยนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากดูเกมอะไรสามารถคอมเมนต์บอกน้องหนอนได้เลย เดี๋ยวน้องหนอนจะมาเล่นให้ดู ใครที่บอกว่าเล่นเกมนี้แตกไม่ดี เดี๋ยวน้องหนอนจะมาแตกให้ดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับน้องหนอนขอลาตัว ขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีตังกินขนมกรุบกริบแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย